กระเป๋าตังค์ก็เอารวมๆกันไว้ รวมกันเลย อ้ายยังเบิ่งงาน
โอ้ทั้งขาวทั้งดำ
ไป
ทั้งไงทั้งยาวทั้งขาวทั้ง
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวอย่าโฟกัสจุ่มนี่เลยไอเอาจุ่มบุญ
โอ้อ่อนๆทั้งนั้นเลยนะน่ะจ้า
ไอ้สามสามคนนั้นไม่ต้องโฟกัสนะโฟกัสเอาที่ ไอ้กลุ่มใหญ่ๆอะ
อ่อนๆทั้งนั้นเลยนะนั่น
อืม
นั่นนั่น
กำลังพอดีเหรอ
หัวหัวเป็นที่ภูมิใจว่าเมียไทยลูก
ไม่ได้เจอเขา
อ๋อ อ๋อ โอ้ไปแล้วตรงหน้าสักที่เลยไปที่เลยไปนะพี่จ๋า ไปแล้วลงน้ำไปแล้ว
ขาวจุนพูน
ขาวจังเลย
พี่ต่อไหวงานเพราะเป็นเนี่ย
เออคนชิงลูก
แม่ยกมือยกมือกูไม่ได้ถ่ายมึง
พี่ศักดิ์เขาไม่ได้โฟกัสตรงนู้นเขาโฟกัสกลุ่มนี้
เขาไม่ได้ตายมึงเขาตายกูบ้าวน
ไม่ไหว เขาไม่ได้โฟกัสเจ้าดิ
ไปกันหมดแล้วผู้บ่าว
เพื่อนอะ
น่าซักเป็นอย่างคือเบิ่งเสือผู้ผู้สาวเสือที่ว่าเขา
กูถามนะสักมึงเชื่อลูก
ขาวทางไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นะมันจะป่วยเอา
ปื๊ดลิ้นกับเป็น เป็นกลาง แบบปวดเหี่ยวแห้งขึ้น